Excitement.
ทีมงานได้โชว์อานุภาพ Mother of Bomb ของเอ
The defense and there's a
ทู ให้เราได้ดูกันนะครับ มันมีพลังทำลายล้างที่รุนแรงมาก
way to kind of
ลูกเดียวนะฮะ ตายทั้งฐานเลย หรือถ้าเกิดทิ้งใส่ยานขนาดใหญ่นะครับ ลูกเดียวก็สามารถระเบิดทั้งลำได้
to drop. Now,
แต่คำถามก็คือ
we get attacked, right?
เราจะมีภารกิจอะไร
Physics and
ที่จะมา รองรับการเล่นทิ้งระเบิด
anything that
นี้นะครับ
time as well.
Send them directly to death.
และสิ่งที่จะมาใน สามจุดหนึ่งห้า นี้นะฮะ เราทราบกันดีว่ามันจะมี Medical Gameplay
Keep each other in the fight, picking each other up,
สำหรับ Medical Gameplay นะครับ จะยังคง
forward like it's Black Friday.
เป็นแบบ Basic เท่านั้นนะครับ ยังไม่ Advanced มากนัก แล้วก็จะมีระบบ Inventory แบบใหม่นะครับ ที่เราไม่สามารถขนของได้เป็นร้อยๆชิ้นนะครับ ติดตัวแล้ว เราต้องเลือกของที่จะ
Global
เอาติดตัวไปนะฮะส่วนของที่เหลือเนี่ยเราสามารถเอาไปทิ้งไว้ที่สถานีหรือ
implementation of the planning,
ขนใส่ยานไว้ก็ได้นะครับ
missions, and
ส่วนยานที่จะมาใน สามจุดหนึ่งห้า นะครับ เราทราบกันแล้วก็คือ สี่ ลำ
be up in the
และค่อนข้างแน่นอนนะครับว่า patch แรกของ
on two additional
สามจุดหนึ่งห้า ที่จะมาคือเอ
three fifteen
ทู
cycle,
แล้วก็อาจจะมี
including the
Redeemer ด้วยนะครับส่วน
D.
Ares ทั้งสองลำเนี่ย
Or
คงต้องรอ patch ย่อยต่อไปนะฮะ
bring the pain when they arrive, and we'll be talking more about these two in depth when we get closer to their intended release.
สวัสดีครับ